เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือว่าฟังเพลงกำลังฟินๆ ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติราคา สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ด้วย คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้เมลตัวเองได้ ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา แอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือว่าใช้งานกับที่อื่นอยู่ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ครับ
สำหรับ
สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ใน ไลน์ ที่อยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสำหรับคนที่มาเจอจากช่อง แมนยู อัปเดต ก็ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนครับ และสำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รับประกันมาจากช่อง แมนยู อัปเดต ว่าได้ชัวร์ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม วันนี้ครับเรามาอัปเดตข่าวสำคัญล่าสุดของฟลาบิซโอโรมาโนกับความคืบหน้าดีลของมาเตอุสคุนญ่ากองหน้าของทีมหมาป่าวูฟแฮมตันที่ตอนนี้โรมาโนยืนยันว่าข้อตกลงทุกอย่างนะใกล้จะได้ข้อสรุปเข้ามาเต็มแก่แล้วเลยครับด้วยจากรายงานของเหยี่ยวข่าวดังรายนี้ครับมีการออกมายืนยันผ่านทางช่อง YouTube ของเจ้าตัวและก็ใน X ในช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้จะปิดดีลมาเตอุสคุนญ่าได้แล้วครับโดยที่กองหน้าชาวบราซิลนะก็ได้ตอบตกลงเข้าร่วมโปรเจกต์ของสโมสรแล้วด้วย และตอนนี้ครับข้อตกลงทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดกับทางนักเตะและก็การเดินหน้าจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับทีมหมาป่าจำนวน หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ก็คืบหน้าจนถึงขั้นตอนสุดท้ายและก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว และโรมาโน่ครับก็ยังยืนยันด้วยว่าแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเตรียมรอฟังข่าวดีด้วยคำว่า Here we go ของเจ้าตัวได้เลยด้วยครับนอกจากนี้ครับหลังจากที่ฟลาบิซโอโรมาโนได้ยืนยันข่าวของมาเตอุสคุนญ่าผ่านทางช่อง YouTube ของเจ้าตัวได้ไม่นานนัก ทางโรมาโน่ครับก็ยังได้อัปเดตดีลของคุนญ่าผ่านทาง Give Me Sport อีกด้วยว่าบรรดาบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าค่าตัว หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ของมาเตอุสคุนญ่านั้นถือว่าไม่แพงเกินไปครับเมื่อเทียบกับคุณภาพที่เขาได้แสดงออกมาให้เห็นแล้วซึ่งคนในสโมสรต่างก็ยอมรับในฝีเท้าของดาวเตะรายนี้และต่างเชื่อว่านี่จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมของสโมสรด้วยนั่นเอง และนอกจากอัปเดตกับดีลของมาเตอุสคุนญ่าแล้วนะครับทางฟลาบิซโอโรมาโนก็ยังได้เสริมต่อถึงการตามล่าแดนกลางหมายเลขสิบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงซัมเมอร์นี้ที่โรมาโนยืนยันครับว่าน่าจะมีเข้ามาอีกอย่างน้อยหนึ่งคนสำหรับตัวสร้างสรรค์เกมที่อยู่หลังกองหน้าตัวเป้าซึ่งตอนนี้เป้าหมายของแมนยูไนเต็ดยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นใครหลังจากที่ได้ตัวมาเตอุสคุนญ่าที่เล่นในทั้งเบอร์สิบและก็ตำแหน่ง False Nine ไปแล้วอย่างไรก็ตามครับเมื่อเทียบจากอัปเดตของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นในช่วงก่อนหน้าข่าวนี้ก็ถือว่าพอจะเชื่อมโยงกันได้เลยนะครับเมื่อสื่อท้องถิ่นเจ้านี้นะมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลิสต์นักเตะในตำแหน่งเบอร์สิบเอาไว้ด้วยกันสามรายได้แก่ฟรานซิสโกตรินเกาของสปอร์ติ้งลิสบอนแบรนด์เอมเบอร์โมของเบรนท์ฟอร์ดและก็รายานเชอร์กี้ของลียงซึ่งก็ต้องตามลุ้นกันดูครับว่าทั้งสามรายจากชื่อที่กล่าวไปนั้นบอกเลยว่าได้ใครก็ถือว่าคุณภาพไม่ต่างกันเลยเลยครับ เรามาต่อกันที่รายงานจากทางคอร์ดออฟไซด์เว็บลูกหนังแดนผู้ดีอังกฤษนะครับกับความสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีต่อฟรังโกมาสตานตูโอโนแนวรุกวัย สิบแปด ปีของริเวอร์เพลททีมดังในอาร์เจนตินาซึ่งก็ยังคงอยู่ในเรดาร์ของทัพผีแดงของเราไม่ได้หายไปไหนนะครับโดยสื่อเจ้านี้ครับที่ออกมายืนยันว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จัดการหน้าที่นี้ให้กับเจสันวิลค็อกซ์ผู้ในการฝ่ายเทคนิคของสโมสรและก็ผู้ในการกีฬารักษาการพยายามกล่อม wonderkid รายนี้เข้าร่วมทีมให้ได้ครับช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงโดยที่เจสันวิลค็อกซ์เองก็กำลังทำทุกวิถีทางเพื่อคว้าลายเซ็นแนวรุกรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ซึ่งตอนนี้ครับยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำสำเร็จหรือไม่เนื่องจากว่านักเตะยังไม่ได้แสดงท่าทีว่าสนใจหรือว่ายังไงออกมาในขณะเดียวกันก็มีอีกหลายสโมสรที่ต่างยื่นแสดงความสนใจดาวเตะวัย สิบแปด ปีรายนี้ไปร่วมทีมครับโดยที่คอร์ดออฟไซด์ก็ยืนยันเองครับว่าเจสันวิลค็อกซ์น่ะชื่นชมฟรังโกมาสตานตูโอโนเป็นอย่างมากและเขาก็จะพยายามนำ wonderkid รายนี้มาร่วมทีมให้ได้ด้วยครับ เราไปกันที่อัปเดตก่อนเกมนัดชิงยูโรปาลีกสองวันข้างหน้านะครับซึ่งตอนนี้เชื่อว่าหลายคนก็คงโฟกัสไปที่เกมนัดนี้แล้วด้วยความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนักเตะบาดเจ็บในทีมครับมีข่าวดีเลยเมื่อทางซามูเอล ลักเฮิร์สนักข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นได้เปิดเผยว่าเลนี่โยโรและดิโอโกดาโลสองนักเตะในเกมรับของทีมนะตอนนี้ทั้งคู่มีสภาพร่างกายที่พร้อมจะลงเล่นในเกมนัดชิงดำนี้แล้วครับถ้าว่าเรื่องความฟิตอาจจะไม่เต็มร้อยแต่เรื่องนี้ก็ยังไม่แน่นอนนะครับเพราะยังเหลือเวลาเตรียมตัวอีก สองถึงสาม วันก่อนจะถึงเกมนั้นฉะนั้นแล้วครับมีโอกาสที่ทั้งคู่เนี่ยจะพร้อมเป็นตัวเลือกใน สิบเอ็ด ตัวจริงทันทีแต่ว่าการตัดสินใจสุดท้ายคงต้องขึ้นอยู่กับรูเบนอาโมริมว่าจะให้ทั้งคู่ลงตัวจริงเลยหรือเปล่าส่วนนักเตะอีกรายอย่างมัทไทส์เดลิกอีกหนึ่งกองหลังคนสำคัญของทีมนะครับสำหรับนักเตะรายนี้ครับถือว่ายังต้องลุ้นกันหน่อยครับว่าจะทันเกมนัดชิงดำหรือเปล่าเพราะตามรายงานล่าสุดนั้นโอกาสที่มัทไทส์เดลิกจะกลับมาก็ถือว่ามีน้อยมากๆครับซึ่งก็คงต้องลุ้นกันไปอีกเฮือกหนึ่งสำหรับมัทไทส์เดลิกทางด้านสเปอร์นะครับอย่างที่เราทราบกันว่าพวกเขาเนี่ยจะขาดสามแกนหลักอย่างเจมส์แมดิสันลูคัสเบิร์กวาลและก็เดยันคูลูเซฟสกี้อย่างแน่นอนแล้วทว่านักเตะตัวสำคัญแบบสุดๆอีกคนหนึ่งอย่างซนเฮงมินครับที่หายเจ็บกลับมาช่วยทีมไก่เดือยทองได้แล้วในเกมลีกนัดที่ผ่านมาดันมาเจอข่าวดราม่าพอดีเลยครับเรื่องที่ว่าทำแฟนเก่าท้องและก็ตกลงจะทำแท้งและก็จ่ายค่าปิดปากจำนวนสามร้อยล้านวอนก็ไม่รู้ว่าข่าวดังกล่าวจะกระทบจิตใจของตีซนแค่ไหนนะครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของเวนรูนี่ตำนานกองหน้าของทีมครับกับความเห็นของเจ้าตัวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่รูนี่ครับก็ได้ชี้เป้าการเสริมทัพให้กับทีมผีแดงด้วยกันสามตำแหน่งซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการกลับไปดึงตัวดาบิด เดเคอากลับมาร่วมทีมอีกครั้งรวมถึงวิกตอร์โอซิมเฮนดาวยิงคุณภาพของนาโปลีและก็มาร์เกฮีกองหลังของคริสตัลพาเลสด้วยต่อเรื่องนี้ครับเวนรูนี่ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมอาจจะเซ็นสัญญากับดาบิด เดเคอาอีกครั้ง ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงเขานะ และเขาก็ยังสามารถมีผลงานที่ดีได้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมจะเซ็นสัญญากับวิกตอร์ซิมเฮนในตำแหน่งผู้เล่นหมายเลขเก้า ผมคิดว่าเขาเป็นกองหน้าที่ดี และก็น่าจะพร้อมย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย ส่วนคนที่สามที่ผมอยากจะได้อาจจะยากหน่อย แต่ผมจะพยายามเซ็นสัญญากับมาร์เกฮีจากคริสตัลพาเลส ผมคิดว่าเขาจะสร้างผลกระทบให้กับสโมสรได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของนูแซมัสราอุยกองหลังคนสำคัญของทีมครับโดยเจ้าตัวที่เผยถึงเรื่องตำแหน่งการเล่นของเขากับระบบหลังสามของรูเบนอาโมริมว่าตำแหน่งไหนจะเหมาะกับเขามากกว่ากัน ระหว่างเซนเตอร์ฝั่งขวาหรือว่าจะเป็นวิงแบ็กขวา โดยที่หากว่าเล่นในระบบหลังสี่แบ็กขวาจะเป็นตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดอย่างไรก็ตามครับเมื่อคำถามนี้เกิดขึ้นกับระบบหลังสามเจ้าตัวก็ได้ยอมรับว่าการถอยลงมาเล่นเซนเตอร์ดูจะเป็นอะไรที่เขาคิดว่าทำได้ดีมากกว่า การจะต้องขยับไปเล่นเป็นวิงแบ็กที่ต้องอาศัยทั้งความคล่องตัวความเร็ว และก็รวมถึงพลังงานที่ต้องใช้ในตำแหน่งนี้อีกด้วย ซึ่งต่อเรื่องนี้ครับนูแซมัสราอุยก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมคิดว่าตัวเองเหมาะจะเล่นเซนเตอร์ฝั่งขวานะ ผมมีคุณภาพเต็มเปี่ยมซึ่งเหมาะกับการเล่นในตำแหน่งนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับการยืนเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวา ผมชอบการลากบอลขึ้นไปเล่นเกมรุก ดังนั้นการสร้างเกมจากแดนหลังและก็ผ่านบอลทะลุแนวรับคู่แข่ง เป็นสิ่งที่ผมนะสามารถทำได้ดี ดังนั้นผมจึงรู้สึกสบายๆในการจะได้ครองบอล การเล่นตำแหน่งเซนเตอร์มันจะไม่เหมือนกับการเล่นเกมบุกแบบวิงแบ็ก บ่อยครั้งที่คุณต้องเล่นเป็นตำแหน่งปีกขวา ดังนั้นคุณต้องมีทักษะแบบอามัดดิยาโลในการดวลแบบตัวต่อตัว บางทีนั่นไม่ใช่จุดแข็งของผม ดังนั้นทั้งสองตำแหน่งนี้คุณรู้ถึงข้อดีบางจุด และบางจุดที่คุณรู้สึกว่าโอเค บางทีมันน่าจะดีกว่าหากว่าเล่นตำแหน่งอื่น หลังจากนั้นครับนูซามัสราอุยได้พูดถึงเกมนัดชิงยูโรปาอีกสามวันข้างหน้าครับที่เจ้าตัวยอมรับว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์มาครองได้จริงๆก็อาจจะทำให้เขาดีใจไม่สุดเท่าไหร่เนื่องจากผลงานในลีกที่เละไม่เป็นท่าเลยครับโดยต่อเรื่องนี้นูซามัสราอุยได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า หากเราได้แชมป์มันจะเป็นความรู้สึกที่แปลกอย่างแน่นอนเราในฐานะนักเตะซีซั่นนี้เราเล่นได้ดีในยูโรปาลีกแต่ก็เป็นหนึ่งในซีซั่นที่เราทำได้แย่มากๆในพรีเมียร์ลีกเช่นกันและเมื่อถามถึงความรู้สึกของผมเมื่อเราได้แชมป์มันก็ตอบยากนะเพราะถึงแม้ว่าเราจะชนะแต่คุณก็ยังไม่สามารถดีใจได้เต็มที่นักคุณอาจจะรู้สึกเศร้าปะปนอยู่ในความสุขเรื่องแชมป์ของเราเพราะว่าคุณดีใจกับการได้ถ้วยรางวัลแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีความรู้สึกว่ายังผิดหวังอยู่ในใจเพราะว่าคุณล้มเหลวในลีกอย่างมาก แต่แน่นอนการคว้าถ้วยรางวัลนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะหากคุณอยากจะย้อนความทรงจำกลับไปตอนที่คุณจบอาชีพการค้าแข้งและเมื่อมองย้อนกลับมาที่ซีซั่นนี้คุณจะรู้สึกภูมิใจมากกว่าที่จะนึกถึงความล้มเหลวในพรีเมียร์ลีกและหากเราชนะในเกมวันพุธนี้ผมเชื่อว่าคุณจะรู้สึกภูมิใจมากกว่าการแพ้ในลีกอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ